โอเคเนาะ อืม โอเคเนาะมื้อนี้เนาะเราก็จะมาส่งเอกสารนะส่งเอกสารหรือว่าสำเนานั่นเองเนาะหน้าพาสปอร์ตเนาะและก็สมุดบัญชีของเราเนาะเพื่อที่จะอ่ารับรายได้เนาะกับซักเคนมอเนาะเพื่อเรามีรายได้แล้วเนาะอ่าบริษัทเพิ่นจะ โอนเงินเข้าอัตโนมัติเลยเนาะ โอเคเนาะเพื่อบ่เป็นการชักช้าเสียเวลาเนาะเราก็มาเริ่มกันเลยเนาะคือเนาะข้อยจะใส่รหัสข้อยเข้าไปเนาะ อ่า โอเค ห้าเจ็ด สองสอง แปด สาม อ่า ปึ๊บล็อกอินเข้ามาเนาะมันสู่หน้านี้เนาะ โอเค อืม อ่าโอเคเนาะ อ่า โอเคเนาะแล้วที่นี่เนาะอันให้เฮาเนาะสมมุติว่ารูปภาพเนาะรูปภาพเนี่ย เนาะอ่าภาพถ่ายนะพาสปอร์ตของเฮาเนาะเดี๋ยวเฮาจะมา อ่าเข้าไปเอากันเนาะ คือเนาะต้องเฮาเข้ามาเนาะอันนี้คือหน้าเว็บของเฮาเนาะ อ่าเข้ามาแล้วเฮาก็กดคำว่า เอส ซี เอ็ม เนาะเข้ามาตรงที่ เอส ซี เอ็ม อ่า เอส ซี เอ็ม ปึ๊บเนาะ บัดที่นี่เรากดเข้ามาสู่หน้านี้แล้วเนาะมันจะมีบอกแบบนี้ เนาะ อ่าให้เรากดคำว่าเพิ่ม อ่าเนาะให้ทุกคนสังเกตดีๆ อ่าเพิ่ม อึบอ่า เลือกบัดนี้เราเลือกหัวข้อเลย เนาะเราเลือกหัวข้อ เลือกหัวข้อเลย เนี่ย อ่ามันจะขึ้นมาแบบนี้เลย มาที่นี่เนาะให้เฮาเนี่ย อ่าทุกคนเนาะหนึ่งสองสามสี่ ห้า หกนี่อ่าช่องทางที่หกเลยเนาะช่องทางที่หก อ่าข้อที่หกเนาะส่งเอกสารมันบอก อ่าส่งเอกสารเนาะเรากดเข้าไปเลยเนาะ อ่าเดี๋ยวเขาจะย่อหน้าจอเข้ามาให้ทุกเพื่อนๆเขาเห็นนำ เนาะ โอเคเนาะ อ่าเลือกหัวข้อเนี่ย อ่า อ่า เลือกข้อที่หก อ่า ข้อที่หกเนาะ ສົ່ງเอกสาร ตึ๊บ อ่า บัดทีนี้เราก็ใส่เนาะ อ่า ปึ๊บ หัวข้อเนาะ หัวข้อ หัวข้อเราก็ใส่ เราก็เขียนเนาะ ขຽນ ອ່າ ເຮົາກໍຂຽນວ່າສົ່ງเอกสารเนาะ ອ່າ ເຮົາຂຽນວ່າສົ່ງ ອືມ ສົ່ງเอกสาร ອ່າ ອ່າ ສົ່ງเอกสาร ອ່າ ມາที่นี่ ອ່າ ມາที่นี่เนาะ เราก็มาใส่ ສົ່ງ ອ່າ ສົ່ງໜ້າ ໜ້าพาสเนาะ หน้าพาส หน้าพาส พาสปอร์ตเนาะ พาสปอร์ต อ่า ปึ๊บปึ๊บ อ่า หน้าพาสปอร์ต พร้อม อ่า เขียน พร้อมสมุดเนาะ พร้อม อ่า พร้อมสมุด บัญชีเนาะ อ่า เราก็เขียน อ่า พร้อมสมุดบัญชีเนาะ บัญชีของเราก็เขียน อ่า ของ รหัส อ่า ของรหัสนี้ อ่าเราก็ใส่ ของรหัสนี้ครับ เออ ของรหัสนี้ครับ เราก็ใส่ว่า ขอบคุณครับ อ่า แป๊บนึง อ่า ของรหัสนี้ครับ อ่า เราก็ใส่เนาะ สมมุติว่า อ่า เราก็ใส่ ใส่เนาะ ใส่ที่รหัสเนาะ เราจะส่งเอกสารเนาะให้กับทีมงานแต่ละคนเนาะ เราก็ใส่ อ่า เนาะ เราก็ใส่รหัสแต่ละ แต่ละทีมงานแต่ละคนเนี่ย อ่า เราก็ใส่สมมุติว่าของข้อยเนาะ ข้อยจะใส่ของข้อยเองก็แล้วกันเนาะ อ่า คือ หนึ่ง สอง เจ็ด อ่า สาม ห้า แปด เจ็ด อ่า แบบนี้เนาะ อ่า แบบนี้ หลังจากนั้นเนาะ เราก็เลื่อนขึ้นมา ປຶບ ອ່າ ແລ້ວມັນທີ່ນີ້ເນາະ ເຂົາບອກໃຫ້ເຮົາເລືອກໄຟລ໌ແມ່ນບໍ່? ເຂົາໃຫ້ເຮົາເລືອກໄຟລ໌ ເລືອກຮູບທີ່ເຮົາຕັດຕໍ່ເນາະ ເລື່ອງຮູບເນາະ ເລື່ອງຮູບທີ່ຕັດຕໍ່ນີ້ເນາະ ໃຫ້ທຸກຄົນເນາະໄປປຶກສາອັບລາຍ ຫຼືວ່າຜູ້ແນະນຳ ຫຼືວ່າຜູ້ນຳເຮົາຫຼາຍໆຄົນເນາະ ອ່າ ແຕ່ລະຄົນນີ້ເພິ່ນຈະຕັດຕໍ່ເປັນຢູ່ແລ້ວເນາະ ພາບເນາະ ອ່າ ແບບນີ້ເນາະ ອ່າ ແລ້ວເຮົາມາເລືອກຮູບພາບເນາະ ເລືອກຮູບພາບສະໝຸດບັນຊີກັບໜ້າພາສປອດຂອງເຮົາທີ່ເຮົາຕັດຕໍ່ໄວ້ເນາະ ອ່າ ອ່າ ແບບນີ້ເນາະ ແບບນີ້ ແລ້ວເຮົາກໍມາກົດໂອເຄໝ່ອງນີ້ ອ່າ ກົດໂອເຄໝ່ອງນີ້ ໝ່ອງນີ້ແຫຼະເນາະ ແລ້ວມັນກໍຈະຂຶ້ນມາເລີຍເນາະ. ອ່າ ອັນນີ້ຄືວິທີເນາະ ອ່າ ວິທີອັນສົ່ງເອກະສານ ຫຼືເຂົາເອີ້ນວ່າສຳເນົານັ້ນເອງເນາະ. ແລະເຮົາຈະມາເບິ່ງວ່າການທີ່ວິທີຕັດຕໍ່ພາບນີ້ມັນເປັນແບບໃດ ລາຍລະອຽດມັນແບບໃດເນາະ ດຽວເຮົາໄປເບິ່ງກັນເລີຍເນາະ. ອ່າ ສົມມຸດວ່າເຮົາຕັດຕໍ່ພາບເນາະ ເຮົາເອົາພາບມາ ໄຟລ໌ມັນຢູ່ແບບນີ້ເນາະ ອ່າ ມັນອາດຈະບໍ່ສະແດງຂຶ້ນເນາະ. ໂອເຄເນາະ ແລ້ວເຮົາກໍມາຕົກຕຶບໝ່ອງນີ້. ໂອເຄ ດຽວເຮົາກໍມາເບິ່ງເນາະ ວິທີການທີ່ເຮົາຕັດຕໍ່ໄຟລ໌ ຫຼືວ່າຕັດຕໍ່ຮູບນັ້ນເອງເນາະ. ອ່າ ເຮົາກໍ ດຽວຂ້ອຍຈະໃຫ້ທຸກຄົນເບິ່ງ ເນີ້ຍ ມັນຈະເປັນລັກສະນະແບບນີ້. ອ່າ ແລ້ວກໍໝ່ອງນີ້ເນາະ ໝ່ອງນີ້ເນີ້ຍ ອ່າ ໜ້າພາສປອດ ຄືເຮົາຕັດຕໍ່ ແລ້ວເຮົາກໍມາຕັດຕໍ່ໃສ່ສະໝຸດບັນຊີ ແລ້ວເຮົາກໍຂຽນໃສ່ກະດາດສີຂາວເນາະ ເປັນຊື່ເຮົາພາສາອັງກິດເນາະ ແລ້ວເຮົາຂຽນພາສາ ອ່າ ອ່າ ພາສາເນາະ ໂຕຊື່ເຮົານະ ຊື່ເປັນພາສາອັງກິດ ແລ້ວເຮົາຂຽນວ່າສຳເນົາຖືກຕ້ອງ ທີ່ວ່າຂ້ອຍເລືອກເມື່ອກີ້ນີ້ ແລ້ວເຮົາກໍຕົກລົງເນາະ. ອ່າ ໂອເຄເນາະທຸກຄົນເນາະ ກໍປະມານນີ້ເນາະ ກະເນາະ ບໍ່ເຂົ້າໃຈອີ່ຫຍັງກໍສາມາດເນາະ ຕິດຕໍ່ເພີ່ມເຕີມມາໄດ້ເນາະ. ໂອເຄເນາະ ສຳລັບຄລິບນີ້ເນາະ ກະນີ້ຄືວິທີການສົ່ງສຳເນົາເນາະ ໜ້າພາສປອດ ແລະ ເລກບັນຊີຂອງເຮົານັ້ນເອງ. ໂອເຄເນາະ ສຳລັບມື້ນີ້ກໍຂໍກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີເນາະ.